วันนี้นะคะก้อยพาทุกท่านมารีวิวบ้านในโซนของราชพฤกษ์ปิ่นเกล้ากันบ้างนะคะสำหรับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโครงการไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้า โครงการนี้จะเป็นโครงการของ SC Asset เมื่อเข้ามายังโครงการนะคะ เราจะเห็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของโครงการที่นี่ก็คือมีถนนที่มีความกว้างมากๆสำหรับบ้านหลังที่พามารีวิวในวันนี้จะอยู่ที่ซอย 16 นะคะ ก็คือซอยนี้ค่ะ แล้วเราก็มาถึงบ้านหลังที่เราพามารีวิวในวันนี้แล้วนะคะ เป็นบ้านหลังที่ 3 จากปากซอยค่ะ หลังนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Koy My Property Pro ที่หมู่บ้านไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้านะคะ วันนี้ก้อยพามาชมบ้านสวยอีกหลังหนึ่งที่อยู่บนเนื้อที่ 38 ตารางวาสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ เป็นบ้านที่อยู่หลังเกือบรองสุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างส่วนตัวมากๆ เดี๋ยวก้อยจะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศด้านในของบ้านหลังนี้กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ เชิญค่ะ เรามาเริ่มกันที่บริเวณที่จอดรถของบ้านหลังนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ 2 คัน ตรงนี้เจ้าของบ้านเดิมยังไม่ได้ทำการต่อเติมหลังคาโรงจอดรถไว้นะคะ ท่านไหนที่เข้ามาเป็นเจ้าของใหม่ก็สามารถมาต่อเติมเพิ่มตรงนี้ได้ค่ะ บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าบ้านนะคะ จะปลูกหญ้าแล้วก็มีต้นไม้เขียวเพื่อเป็นร่มเงาให้กับบ้านหลังนี้ค่ะ ในส่วนของด้านข้างของบ้านนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะตัดแต่งกิ่งต้นไม้ให้สวยงาม แล้วก็สามารถที่จะเดินจากด้านข้างไปยังด้านหลังบ้านได้นะคะ นี่ก็คือพื้นที่บริเวณด้านหลังบ้านค่ะ บริเวณนี้นะคะจะมีแท้งเก็บน้ำขนาดใหญ่ พร้อมทั้งปั๊มน้ำด้วยนะคะ เพื่อที่จะรองรับการใช้น้ำของบ้านหลังนี้ค่ะ ส่วนขวามือนี้นะคะก็จะเป็นตู้เก็บของสามารถที่จะเก็บข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นแบบบ้าน HIDEAWay หรือเป็นบ้านแฝดของโครงการนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 145 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ยังมีห้องพักผ่อนให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันค่ะ บริเวณประตูทางเข้าจะเป็นประตูบานกระจกขนาดใหญ่นะคะ เป็นบานสไลด์ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ มีบริเวณพื้นที่สำหรับวางโซฟาและก็วางทีวีตรงนี้ค่ะ เป็นสเปซซึ่งกำลังเหมาะเจาะในการนั่งดูทีวีแล้วก็นั่งพักผ่อนของครอบครัวเลยทีเดียวค่ะตรงนี้ ในส่วนของบริเวณฝ้าก็จะมีการ drop ฝ้าตรงห้องนั่งเล่น แล้วก็ที่เชื่อมต่อไปยังห้องรับประทานอาหารตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะประดับไฟให้มีความสวยงาม สำหรับห้องนี้เราจะมีแอร์ให้ด้วย1ตัวนะคะ แล้วก็ตกแต่งผ้าม่าน ติดตั้งผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะมาดูห้องครัวกันนะคะ นี่ก็คือบริเวณพื้นที่ครัว เป็นพื้นที่ที่มีการทำ built-in เป็น built-in ตู้เก็บของ ซิงค์ล้างจาน แล้วก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆตรงนี้นะคะ ในส่วนของห้องครัวจะเชื่อมต่อไปยังบริเวณด้านข้างและก็ด้านหลังบ้านนะคะ ทำเป็นโซนซักล้างได้เลยค่ะ ในส่วนต่อมาก็คือบริเวณของห้องน้ำชั้น1นะคะ ห้องน้ำชั้น1จะเป็นห้องน้ำซึ่งมีขนาดใหญ่ สามารถใช้ได้เป็นทั้งห้องน้ำและก็ห้องอาบน้ำไปในตัวด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ พร้อมทั้งสุขภัณฑ์ซึ่งได้มาตรฐานเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบริเวณพื้นที่ชั้น2กันค่ะ ลักษณะของบันไดก็จะเป็นบันไดที่ปูด้วยพื้นไม้นะคะ นี่ค่ะ บริเวณชานพักเท้า ตรงนี้จะมีโคมไฟเพื่อที่จะเป็นไฟส่องสว่าง เชื่อมต่อมายังบริเวณของชั้น2 ชั้น2เราจะมีทั้งหมด3ห้องนอนและก็2ห้องน้ำนะคะ ห้องแรกที่จะพามาดูก็คือห้อง Master Bedroom หรือว่าห้องนอนใหญ่ พื้นที่บริเวณของห้องนอนใหญ่จะมีแอร์ให้1ตัว แล้วก็ติดตั้งผ้าม่านให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้ จะอยู่ในโซนของบริเวณด้านหน้าของบ้าน จะมีบานกระจกที่ทำไว้เป็นหน้าต่าง2ฝั่ง ก็คือฝั่งด้านข้างกับด้านหน้า ก็จะสามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้นะคะ ห้องนอนใหญ่จะมี walk-in closet ไว้เก็บเสื้อผ้า ซึ่งจะจุเสื้อผ้าได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ บริเวณใกล้ๆกันนั้นก็จะมีห้องน้ำสำหรับใช้งานของห้องนอนใหญ่โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ยังมีการแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งโดยมีประตูกั้นตรงนี้นะคะสำหรับที่จะอาบน้ำเราจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะมาดูบริเวณห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งของชั้น2กันสำหรับห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนที่ปูด้วยพื้นไม้แล้วก็มีผ้าม่านติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแต่ว่าจะไม่มีแอร์นะคะ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้เจ้าของบ้านเดิมจะทำการยกออกนะคะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นห้องโล่งๆสามารถนำอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆมาตกแต่งได้ตามความชอบใจของเราเลยทีเดียวค่ะ มาอีกห้องหนึ่งนะคะสำหรับห้องนี้เจ้าของบ้านเดิมก็คือใช้ทำเป็นห้องพระนะคะเราก็สามารถทำเป็นห้องพระห้องทำงานห้องพักผ่อนห้องอ่านหนังสือก็ได้ค่ะ ตรงนี้เราก็จะไม่มีแอร์เช่นกันค่ะแต่ว่าจะมีพัดลมติดเพดานให้พร้อมทั้งติดตั้งผ้าม่านให้ด้วยค่ะ ในส่วนของห้องนอนเล็กทั้งสองห้องนะคะเราจะใช้ห้องน้ำร่วมกันก็คือห้องน้ำที่เห็นอยู่นี้จะมีอุปกรณ์สุขภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงมีโซนในการอาบน้ำซึ่งจะแยกเป็นประตูกั้นไว้เพื่อทำเป็นโซนเปียกโซนแห้ง ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะ โครงการไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าตั้งอยู่บนถนนหลวงชนบทนนทบุรี 3039 การเดินทางสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยทีเดียวค่ะ ทั้งเส้นราชพฤกษ์นครอินทร์บรมราชชนนีหรือว่าถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งแล้วก็อยู่ใกล้กับทางด่วนโครงการพิเศษศรีรัชวงแหวนรอบนอกเป็นทางด่วนถนน6เลนเลยนะคะทำให้การเดินทางเข้าออกเมืองสะดวกยิ่งขึ้น ในส่วนของรถไฟฟ้าเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีบางหว่าห่างจากโครงการแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านไหนที่ชอบช้อปปิ้งนะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะที่นี่จะอยู่ใกล้กับ The Crystal The Walk Home Pro Homework และก็ภายในซอยสวนผักก็จะมีตลาดสวนผักตลาดกรุงนนท์และก็ตลาดพระราม 5 ถือว่าเป็นทำเลในย่านที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ทุกท่านได้เยี่ยมชมบ้านหลังนี้แล้วถ้าท่านไหนสนใจนะคะกำลังมองหาบ้านที่อยู่ในโซนของราชพฤกษ์ปิ่นเกล้านี้นะคะก้อยแนะนำเลยค่ะบ้านหลังนี้ถ้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อนัดหมายก้อยเข้ามาชมบ้านแล้วก็ชมบรรยากาศภายในโครงการได้เลยนะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ส่วนท่านไหนนะคะกำลังมองหาเอเจนต์ฝากขายบ้านที่ดินคอนโดอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทในโซนของกรุงเทพและก็ปริมณฑล ก็สามารถติดต่อก้อยมาได้เช่นกันตามเบอร์โทรศัพท์เดียวกันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม Koy My Property Pro ด้วยนะคะ มาดูกันว่าครั้งต่อไปก้อยจะพาทุกท่านไปชมบ้าน หรือว่าที่ดินสวยๆแบบนี้ที่ไหนอีก แล้วเรามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ